ด่วนครับรัฐบาลเล็งปรับคุณสมบัติบัตรคนจนรอบใหม่คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับซึ่งการใช้คุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าการลงทะเบียนบัตรคนจนเนี่ยเราเคยมีการปรับปรุงล่าสุดรู้สึกว่าน่าจะเป็นปีหกห้านะคุณผู้ชมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงเกณฑ์อะไรเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในการพิจารณาเกณฑ์การใช้ชีวิตแล้วก็มีการวัดความยากจนจากปัจจุบันเนี่ยได้มีการกำหนดว่าคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีรายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทหรือถ้าเอามาหารจำนวนวันต่อปีเนี่ยจะต้องมีรายได้ไม่เกินวันละประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยอาจจะปรับเกณฑ์ตรงนี้ใหม่นะครับเพื่อให้มีการความช่วยเหลือที่เหมาะสมอาจจะเพิ่มจากแสนหนึ่งเป็นแสนสองหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เนี่ยของมันแพงถ้าใครได้รับแสนหนึ่งต่อปีเนี่ยก็คงจะไม่พออยู่แล้วก็อาจจะแบบจนจริงๆนะครับซึ่งเอ่อสตางค์คิดว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยได้มีการเพิ่มเพดานหน่อยเนาะอาจจะเป็นแสนสองหรือแสนห้าก็ยังดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเกณฑ์ที่คุณผู้ชมถามมาเนี่ยรัฐบาลเขามีการตั้งว่าถ้าเคยมีบัตรเครดิตหรือมีบัตรเครดิตเนี่ยจะไม่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบนบัตรประชาชนซึ่งเกณฑ์นี้หลายคนบอกว่าฉันจนแต่ฉันมีบัตรเครดิตทำไมรัฐบาลไม่ให้ฉันจุดนี้ก็ต้องรอลุ้นว่ารัฐบาลเนี่ยจะเอาเกณฑ์นี้ปรับมาไหมหรือว่ายังใช้เกณฑ์เดิมอยู่นะครับซึ่งจะมีการพิจารณาในเดือนนี้หากว่ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมอย่างไรนะครับสตางค์จะรีบมาบอกคุณผู้ชมทันทีแล้วกันครับใครที่มีคำถามอะไรก็ตามเกี่ยวกับการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ